ความสำเร็จเอาอะไรมาวัด คลิปนี้อ่ะนุ่นก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่นุ่นฟังแล้วสบายใจฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันดีมากฉันต้องบอกต่อกับลูกเพจของฉันเป็นคนแรกนะคะ ก็เอามาจากคุณเออ Jim rohn นะคะ ก็ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆมานะคะ ว่าความสำเร็จเนี่ยเอาอะไรมาวัด บางคนที่พยายามสู้ชีวิตอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางทีเราก็คิดว่าเออแล้วอะไรความสำเร็จอะเวลาที่เรารู้สึกแบบแย่มากๆกับตัวเองอย่างเงี้ยอะไรคือความสำเร็จอะคุณ Jim rohn เนี่ยนะคะเขาก็ว่าไว้ว่าเออความสำเร็จอะจริงๆแล้วอะเอาเขาเอาความสุขมาวัดนะคะ ความสุขหรือความพอใจพอใจกับอะไรนะคะ พอใจกับคนที่เราเป็นวันนี้เลยอะพอพอเราอะนิยามความสำเร็จใช่ไหมว่าตามตามทั่วไปนะคะอ่ะเครื่องความสำเร็จเนี่ยต้อง มีบ้านหนึ่งหลัง มีรถหนึ่งคัน มีลูกหนึ่งคน มีแฟนที่ดีเอ่อมีครอบครัวที่มีความสุขอ่ะอ่ะมันก็มันก็ดูดีนะคะ แต่ว่าแบบบางทีอ่ะเราไปคิดไปไงว่าก่อนที่เราจะสำเร็จอ่ะคือเราต้องมีตรงนี้ก่อนอ่ะแล้วเราถึงจะสำเร็จ แต่เราไม่ได้แบบเราไม่ได้สำเร็จเลยหรอ คนเราอ่ะต้องการแค่ความสุข แล้วก็ความพึงพอใจกับชีวิตเท่านั้นเองอ่ะแต่ว่าพอเราไปตั้งโจทย์ชีวิตให้เราอ่ะ ต้องมีเงินล้านก่อน <laughs> ล้านหนึ่งก่อนแล้วคุณถึงจะมีความสุขได้ จริงๆคุณมีความสุขได้แบบตั้งแต่คุณมีเอ่อพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่มีไงพอเราไปตั้งโจทย์ชีวิตให้มีความซับซ้อนและแบบซ่อนเงื่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีความสุขยากและทีเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าไปคุยถึงว่าเออ แล้วอะไรที่มันทำให้เราอ่ะพอใจกับสิ่งที่เราเป็นณจุดนี้ นั่นก็คือความฝันอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าตัวของเราในอุดมคติ สมมุติว่าเรามีความฝันที่จะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น หรือว่าเป็นคนที่แบบสามารถควบคุมการเงินของเราได้ดียิ่งขึ้น ความสำเร็จใช่ไหมมันคือเราอะต้องรู้ก่อนว่าแบบว่าตัวเราในอุดมคติที่เราอยากเป็นที่เราอยากเป็นโดยที่เราไม่ต้องมองว่าตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่ คือเราไปมองเลยว่าเออถ้าถ้าเราเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชันของเราได้เนี่ย เราจะมีสภาพแบบไหน เราจะมีสภาพแบบที่คุยกับคนอื่นรู้เรื่องไหม เข้าใจคนอื่นมากขึ้น ดูแลการเงินของเรา มีความมั่นใจในตัวเอง พอเรารู้แล้วว่าอ๋อแบบความฝันของฉันน่ะคืออะไรอยู่ในใจใช่ไหม นั่นแหละ แล้วเราได้แบบก้าวเดินไปในทางทางนั้นน่ะ เออ ก้าวเดินไปแบบเป็นคนคนนั้นที่เราอยากเป็นทุกๆวันน่ะ ทุกๆวันน่ะคือความสำเร็จ ถึงแม้ว่าวันนั้นน่ะเราอาจจะยังแบบขายไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตาม แต่เราบอกตัวเองว่าเออไม่เป็นไรหรอก เออเราภูมิใจนะที่เราเราอ่ะได้ทำที่เราได้เดินไปแบบกล้าเดินไปตามที่เราอ่ะอยากจะเป็นคนคนนั้น เออ ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ผลงานอะไรมากมาย แต่ว่าเออฉันก็ภูมิใจในตัวฉันวันนี้ ฉันพอใจแล้วแบบอะไรบ้างที่เราทำวันนี้แล้วมีความสุขอะเคยคิดไหม <laughs> เรามีความสุขกับอะไรบ้างแบบอย่างเช่นสมมุติว่าเราทำงานประจำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มีความฝันว่าเออเราแบบอยากจะสร้างฐานะทางการเงินก็ก็งานประจำตรงเนี้ยไงที่มันจะแบบเลี้ยงดูเราอ่ะแล้วเราก็แบบทำมันให้มีความสุขคือมันก็เป็นแค่หนึ่ง step ที่เรากำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าในชีวิตที่เราแบบต้องการไม่ใช่หรอเราก็เออทำงานให้มันมีความสุขไปเราก็มีความสุขวันนี้ไปเลยสุดท้ายความต้องการของมนุษย์อ่ะมันก็เป็นแค่ความสุขอะแต่เราคิดว่าอ๋อเงินทองชื่อเสียงลาภยศ การยอมรับจากคนอื่นน่ะ มันจะทำให้เรามีความสุขแต่ถามว่าพอเราได้สิ่งนั้นแล้วอะสุดท้ายแล้วอะมันเป็นแค่ว่าเออเราอะอยากเป็นอยากเป็นใครความสำเร็จอะวัดได้ในความสุขและความพอใจที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ถามว่าตอนนี้เรามีความพอใจกับชีวิตแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่มีเราก็ลองหาดูว่ามีอะไรไหมที่เราทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตแล้วจะทำให้เราอะรู้สึกเติมเต็มรู้สึกมีความสุขอย่างเช่นการคุยกับครอบครัว <laughs> คุยกับตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นุ่นแบบได้ฟังมาจากอาจารย์บัณฑิตใช่ไหม <laughs> เออเขาพูดไว้ดีนะคะเขาบอกว่าต้องคิดสภาพชีวิตเหมือนว่า เหมือนว่าอ่าเราอะแบบได้เดสมอนเล่ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วแล้วแล้วการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยมันคือกำไรของชีวิตมันเป็นของแถมอะเออมันจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะเอออันนี้เราเกินแล้ว ที่นุ่นไปอ่านหนังสือมาเรื่อง Show Your Work เดี๋ยวนุ่นจะเอามาโพสต์วันอาทิตย์นี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า life is very hard without a show คือเหมือนว่าพอเราอ่ะมีความฝันใช่ไหมคะคุณนิชาแล้วแบบถ้าเราอ่ะไม่ยอมไม่ยอมแพ้ไม่ยอมทิ้งความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ย มันมันทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้มันรู้ว่าเราจะไปไหนต่อแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทิ้งความฝันของเราอย่างเงี้ยแบบอาจจะเพราะว่าเรางานยุ่งมากเราสามารถเก็บความฝันของเราไว้ได้อะเราสามารถเก็บความฝันของเราไว้ในใจได้ถ้าเรายังยุ่งมากไม่มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยวพอเราแบบว่างๆเราก็เอาความฝันของเราอะมาทำต่อเออมันก็เป็นทำให้ชีวิตมันสนุกขึ้นนะนุ่นคิดว่าอย่างนั้นเนาะคือตอนแรกใช่ไหมที่นุ่นแบบเหมือนขายไม้เซลฟี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนุ่นก็แบบบางทีนุ่นก็ท้อๆว่าเออเราจะขายดีไหมแบบบางทีเราอะไม่เชื่อในตัวเองว่าแบบเราจะทำได้หรอขายไม้เซลฟี่สองร้อยอันเนี่ยนะพอนุ่นอะก็จะบอกว่าแบบเหมือนแบบเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ยึดมั่นอะไรอย่างนี้มากเลยอะกับเรื่องกับเรื่องการทำธุรกิจนะคะ <laughs> คือเขาแบบจะยึดมั่นว่าคุณแบบห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะคะคือถ้านุ่นจะถอยอย่างเงี้ยคือเขาถีบหลังไว้แล้วคือห้ามถอยอะคือยังไงก็ต้องทำต่อยังไงก็ต้องแบบเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ถีบหลังเราเลยทีเนี้ยแบบแล้วพอแบบศักดิ์ศรีมันเริ่มค้ำคอใช่ไหมคุณนิชาศักดิ์ศรีเริ่มค้ำคอแล้วเพราะว่าพ่อกับแม่เราก็มองอยู่อะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรนะคะ ว่าเราทำอะไรทีเนี้ยนุ่นก็เลยแบบว่าตัดสินใจกับตัวเองแล้วนะว่ายังไงฉันก็จะไม่ยอมแพ้กับการแบบการขายไม้เซลฟี่หรือการทำออนไลน์อะไรก็ตามเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังไงนุ่นก็ไม่ได้ไปทำงานอยู่แล้วใช่ไหมเออคือนุ่นก็ว่างๆอยู่บ้านนะคะแล้วพอเราตัดสินใจเราต้องตัดสินใจแล้วว่ายังไงฉันจะไม่ยอมแพ้กับความฝันอันนี้อ่ะที่ฉันจะทำหรือว่าคนที่ฉันอยากจะเป็นเพื่อที่นุ่นจะขายไม้เซลฟี่ได้อ่ะนุ่นต้องแบบเออพัฒนาตัวเองใช่ไหมต้องแบบทำตัวให้มันดีขึ้นเออทำตัวแบบลงคลิปสม่ำเสมอขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอนุ่นคิดว่าเออยังไงเรายอมแพ้ไม่ได้แล้วอ่ะก่อนหน้านี้คือเราจะยอมแพ้หรือไม่ยอมแพ้ดีอ่ะเราจะสมมติมีพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็จะแบ่งไป ห้าสิบ ห้าสิบ คือเราจะเอาจริงกับเราไม่เอาจริงและอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเอาอี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่เอาจริงอ่ะเอามาตรงแบบตรงที่เราแบบไปเถอะอย่ายอมแพ้อะไรอย่างงี้มันก็จะทำให้เรามีพลังที่จะแบบไปต่อแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยกับการที่ต้องมาคิดว่าเอาหรือไม่เอาดีวะทำหรือไม่ทำดีวะอะไรแบบเนี้ยเออนุ่นคิดว่า คือชีวิตอะมันยากกว่านี้ถ้าเราไม่มีอะไรที่เราจะไปตามฝันเลยหรือว่าไม่มีอะไรที่เราอยากทำไม่มีคนที่เราอยากเป็นเลยอะชีวิตจะยากกว่านี้มากอะแล้วนุ่นคิดว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเออไม่มีคนซื้อยังไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้แต่ว่าอย่างน้อยเราอะได้พัฒนาตัวเองทุกวัน <laughs> อย่างน้อยเราได้พัฒนาตัวเองทุกวันอะมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอมันก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยแบบเท่ากับว่าเราศูนย์เลยนะแบบเวลาที่ผ่านไปทุกวันอะแล้วตอนนี้ก็เริ่มอายุแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่ผ่านไปว่างๆโควิดเนี่ยจริงๆเราสามารถทำอะไรกับชีวิตได้ทำไมทำไมเราไม่ทำล่ะเออทำไมเราไม่เอาจริงล่ะอย่างเงี้ยเออนุ่นก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่าเราเลือกทางนี้แล้วก็เราก็ไปเลยนะคะ <laughs> Show up for yourself ใช่ใช่ก็คือ show up for yourself ด้วยแต่จริงๆนุ่นก็อยากจะคุยกับคนอื่นด้วยนะคะบางทีถ้านุ่นไลฟ์สดไปแล้วไม่มีคนคุยด้วยก็เหงาอยู่นะแต่ก็นุ่นก็ไลฟ์อยู่นะคะเผื่อว่าเออแบบเผื่อใครจะแบบกลับมาดูนะนุ่นก็แค่คิดว่ามันเป็นงานนึงแล้วพอเราแบบว่าเรามีจิตใจที่มั่นคงแล้วอ่ะเราก็รู้สึกแบบมาทำงานก็มาทำงานนุ่นก็มาวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะในการทำออนไลน์ก็ไม่ได้แบบหักโหม ถ้านุ่นทำเยอะเกินไปนะนุ่นจะรู้สึกว่านุ่นเหนื่อยนะคะแล้วก็ไม่อยากทำต่อ <laughs> รู้ตัวเองก็เลยแบบว่าขอตัวเองว่าวันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอนะแต่ว่าขอให้มาใช่น้อยๆแต่นานๆทุกคนอ่ะมีโมเมนต์ที่ที่ว่าอะไรนะเราอ่ะทำเต็มที่แล้วใช่ไหมแต่ว่าแบบเรายังไม่เห็นมีผลลัพธ์เหมือนคนอื่นเลยทำไมแบบอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่านุ่นก็คิดว่าอย่างน้อยแบบถ้าเราทำไปเรื่อยๆก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยคือนุ่นสามารถจินตนาการได้ว่าถ้าเราปล่อยให้เพจร้างไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็คงจะไม่มีลูกค้าแน่นอน <laughs> ก็เลยต้องทำแล้วแหละเอออย่าหยุดไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้นะคะ ไปต่อค่ะ ถึงนุ่นแบบว่าอาจจะขายยังไม่หมดใช่ไหมนุ่นก็อาจจะเอาไว้ขายปีหน้าก็ได้ใช่ไหมมันไม่ได้ผุพัง แล้วการที่เราได้มาเนี่ยคือพอนุ่นแบบนุ่นมีต้นทุนที่แบบว่านุ่นแบบไปสั่งซื้อไม้เซลฟี่มาแล้วนะคะ นุ่นก็คิดว่า เออเขาเรียกว่าไงอะ <laughs> คือมันมีแรงผลักดันแล้วอะตอนเนี้ยคุณทิชา มันไม่ได้เหมือนว่าเรามาแบบตัวเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ลงทุนอะไรบางอย่างไปแล้ว แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็กำลังสร้างเอออาณาจักรออนไลน์ของเราอยู่ ก็สู้ๆกันละกันทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมณจุดนี้ทั้งป้านงคุณนิชาแล้วก็พี่ปิ่นด้วยนะคะ